มันตลก ไม่ใช่แล้วไม่แล้วมันไปหลายรอบแล้วไม่ใช่ไปรอบเดียวนะ คือลาจนหมดเกลี้ยงแล้วเอออย่างเงี้ย เออแล้วคนที่แบบคนอยู่ก็เออไม่ใช่อะตอนนั้นพี่ต้องแกยังนี่อยู่ไงแกยังเป็น marketing อยู่ไง แกก็ดันใช่ไหมเราก็ตามนั้นเอาเลยตามสบาย ออกมาแล้วเออ ไม่ของแปดดีกว่าแปดดีกว่า ตะก๊อฟ เชื่อดิ อย่าไปมอง มันถามว่ามั่นคงมันก็มัน ถามว่ามั่นคงอ่ะมัน มองว่าเป็นการมั่นคงระยะยาวแล้วกัน แต่อะไรมันไม่มีอะไรมั่นคงหรอก แต่อย่าลืมนะเขาเป็นตรงนี้เขาก็วุ่นน่าดูนะ เขาวุ่นนะดู แบบชิลกว่าอ่ะพูดถึงนะ เรามีเวลาเนี่ยมันจัดสรรน่ะ เราหาแทนอะไม่ได้นะ ซึ่งเขาไม่มีตรงนี้เขาไม่มีตรงนี้เหมือนแบบเนี้ย เขาไม่มีตรงนี้เหมือนแบบเนี้ย